รายการนี้เหมาะสำหรับคนโสดทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักธาตุกันนะคะธาตุที่นำเสนอในวันนี้ก็คือธาตุฟลูออรีนนะคะ มาดูคุณสมบัติทางกายภาพกันเลยค่ะ สัญลักษณ์ก็คือ F นะคะ อนุกรมเคมีก็คืออโลหะวาเลนเดียค่ะ เลขอะตอม 9 นะคะ อยู่หมู่ 17 หมู่เอโลเจนนะคะ คาบ 2 บล็อก P นะคะ มวลอะตอมมาตรฐานก็คือ 18.9984 AMU ค่ะ ต่อมาเรามาดูลักษณะปรากฏนะคะ เมื่ออยู่ในสถานะของแก๊สนะคะ จะมีสีเหลืองอ่อนมากนะคะ แต่เมื่ออยู่ในสถานะของเหลว จะมีสีเหลืองเข้มนะคะ และเมื่ออยู่ในสถานะของของแข็งนะคะ จะไม่มีสีและก็ทึบนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดของของแข็งค่ะ คุณสมบัตินะคะ สถานะมีสถานะเป็นแก๊สนะคะ จุดเดือดลบ 188.14 องศาเซลเซียสค่ะ จุดหลอมเหลวลบ 219.62 องศาเซลเซียส ความหนาแน่น 1.108 กรัมต่อซีซีนะคะ และสถานะออกซิเดชันก็คือ-1ค่ะ ต่อมาเรามาดูประโยชน์และก็ความเป็นพิษของฟลูออรีนกันเลยนะคะ ประโยชน์ 1 ใช้เป็นตัวออกซิไดซ์ในเชื้อเพลิงจรวดค่ะ 2 ใช้เตรียมเตตราฟลูออโรเอทิลีนซึ่งเป็นโมโนเมอร์นะคะ 3 ใช้เตรียมเตตราฟลูออไรด์ของสารอินทรีย์และสารอนินทรีย์หลายชนิดค่ะ ต่อมานะคะ ความเป็นพิษ ฟลูออรีนเป็นพิษอย่างรุนแรงนะคะ กลิ่นฉุนกัดเยื่อจมูก มีความสามารถในการกัดกร่อนสูงมาก ติดไฟได้ ระดับความทนได้ของฟลูออไรด์ในอากาศก็คือ 0.1 ppm ค่ะ เรามาดูประโยชน์ต่อร่างกายกันนะคะ 1. ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนค่ะ 2. ช่วยลดการเกิดกรดในปากนะคะ 3. ทำให้ในตาดำมีสีเข้มขึ้น มีสุขภาพดีและสวยงามค่ะ 4. ช่วยในการดูดซึมของเหล็ก 5. ช่วยในการเกิดการเจริญเติบโตและบำรุงระบบสืบพันธุ์ค่ะ ต่อมานะคะ ผลของการขาดฟลูออรีนค่ะทำให้ฟันผุซึ่งมีลักษณะของอาการฟันเป็นหลาย ๆ จุด และทำให้เกิดหินปูนนะคะ ผลของการได้รับมากเกินไปนะคะ 1. ฟันตกกระ 2. ทำให้การเจริญเติบโตลดลงนะคะ 3. กระดูกแน่นทึบค่ะ นั่นก็คือความรู้ที่เกี่ยวกับธาตุฟลูออรีนนะคะ หวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ